สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสมองสุบอน พบพ่อกับสองน้องแทนคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็แม่น้องแทนมาเลี้ยงงัวคนเดียวพี่น้องเอ้ย น้องแทนกับพ่อนอนอยู่เฮือน นอนอยู่เฮือนพ่อสองพ่อลูกสุเพิ่น เลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย มาพอเจอบ่งเจอนอนพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง ผู้ลางคนก็ย่านแต่แม่น้องแทนก็ย่านคือกันนะพี่น้องเอ้ยแต่แม่น้องแทน <laughs> ให้อยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย แม่น้องแทนอยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ย่านคือกันนั่นแหละ อันนี้คือมันเป็น บ่แล้วเวลานะมันก็เข้ากลับพี่น้องเข้ากลับแล้วเฮามาจี้กินก็ได้ เห็นเขาพากันกินแม่น้องแทนกับตะกี้ก็กินคือกันแต่คุมื้อแม่น้องแทนบ่กินแล้ว แม่น้องแทนย่านแม่น้องแทนอะเยือง มาเลี้ยงงัว มีหลายคนอยู่เลยพี่น้องมาเลี้ยงงัวกัน มีน้อง มีน้องแบงค์ เลี้ยงตามนาเหือ หน้าเหือเขา หลาย เลี้ยงงัวมากับเจอ่อนพี่น้องเอ้ย มากับเจอ่อนทางผุ่นประดับหน้าอยู่ ยังพากันดำหน้าอยู่ได้ เพราะว่า ชวนพาเห็ดกันนะเห็ดหน้าลาย เบิ่งแน่พี่น้องน้องแบงค์
สบายดีป่ะลุง
สวัสดีครับป้าลุง
น้องพล
สวัสดีป้าลุง
สบายดีป่ะลุง
ปุ
เล่น้น้ำพี่น้องเอ้ย
ย
เบิ่งในเทินไปเด้อผู้เด้อม่วนลงไปหอดกินข้าวเขาจะเด้อ
โอ้ยเปลือกแข็งก็ได้ขมวน
อืม
เดี๋ยวเนาะ
น้องแบงค์พากันเล่นน้ำน้องแบงค์น้องปู่น้องน้ำปุ้ยพี่น้องเอ้ย มีแต่น้องมีแต่หลาน
โอ้ ย เตะกระตาพี่น้องเอ้ย
พากันเล่นน้ำ ดีน้องแทนบ่มาน้ำถ้าน้องแทนมาน้ำก็อ้าวไปน้ำกันเลยอีกอุ้ย มุ่นกันอ้อย่อเข้าไปอีกพี่น้องเอ้ย นั่นนี่แหละลูกเศร้าให้เศร้านา ลุย
สิให้ฉันกล่องทำไม
อย่างเดียว ลุยอย่างเดียว พลังคนกับที่แม่น้องแทนโฟดลงเนาะว่าแม่น้องแทนอูใจเมื่อยใจก็คือว่าน้องสะใภ้กับน้องชายนี่แหละพี่น้อง ก็เพิ่นว่าแต่ว่าน้องสะใภ้นะไปตรวจนะว่าติดโรคโควิดนี่แหละพี่น้องเอ้ยแม่น้องแทนนะเมื่อยเมื่อยพี่น้องแม่น้องแทนนะเบิดคำสิเว้าเลยตอนนี้นะ
เออ
แม่น้องแทน
ดีบ่ดีก็สร้างและนั่งอยู่หัวโพนบ่เด้อจ้า
แม่น้องแทนนะบ่ บ่มีลายสิเว้าเลยพี่น้องเอ้ย
ดีบ่ดีก็บ่ทราบเด้อค่ะนั่งอยู่หัวโพนบ่เด้อค่ะ
ติดโรคโควิดไปตรวจแต่ว่าน้องสะใภ้นะมี มีโรคประจำตัวนำว่าซะโรคเบาหวาน
อืม
โอ้ยเมื่อคืนนี้
หาสัญญาณ
นะน้อง น้องเว้าน้องเว้าแบบซึ้งใจเลยแม่น้องแทนน่ะสะอื้นเลยพี่น้องเบิดคำสิเว้า เบิดคำสิเว้าเลยน้องชายกับ น้องชายนะยังไปตรวจบ่ได้เพราะว่าเพิ่นบ่มีบัตรบ่มีเบอร์ เพิ่นบ่มีบัตร เพิ่นบ่มีบัตรเลย
งัวหอดเข่าเด้อนะท่อนนะให้เดียวทันละเอิ้นนะแวงนี่นะ
โอ้โอ้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นั่นน่ะท่อนท่อนท่อน
แม่น้องแทนอึ้งเลย ผู้ลางคนก็ให้แม่น้องแทนสู้ๆสู้ๆแต่ตอนแรกก็ต้องจำเป็นเนาะเพราะว่า เหตุอะไรมันเป็นมาแล้วเนาะมันได้อันอันนั้นเลย แม่น้องแทนก็โอ้ อ่อนเลยแม่น้องแทนน่ะ น้องโทรมาหาว่า เอ้ยเอ้ยเฮาสิได้เมื่อหาเจ้าอยู่บ่ว่าซะ เฮาคือเมื่อยแท้ว่าซะเอา มึงอย่าเว้าในนั้นห้ำว่า เอื้อยก็บ่จักทางไห้ทางเว้าแม่น้องแทนน่ะ
ฮะ
<laughs> เมื่อยเมื่อยใจเมื่อยนั่นเลย
โอ้หาเห็ดลูกคนนี้หาลูกก็มันสิได้เงินเลยเฮ็ดเอาโลด
เพิ่นอยู่ผู้ลางคนก็ถามนะว่าอยู่ไส อยู่อันนะพี่น้อง อืมเดี๋ยวอยู่
บ่มีง่วยขายเลยเด้อ
อิหยัง อิหยังภาษาอุทิศหรือภาษานี่ประมาณนี่แหละพี่น้องเอ้ย แม่น้องแทน แม่น้องแทนก็คิดถึงเติบ ประมาณในภาษาอุทิศนี่แหละประมาณนี้แหละ พากันอยู่นะ น้องน้องสะใภ้นะเพิ่นตะกี้เขาว่าเขาสิมาเอาเมื่อวานนี่แหละ ยังบ่ได้มาเอาอยู่หากจักมือได้อีกแต่ว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วว่าซะเห็นน้องสาวโทรมาหา น้องสาวโทรมาหาบอกบอกว่า อันดีขึ้นแล้วว่าซะขี้โมกขี้หยังก็บ่ได้เมื่อยบ่ได้อันนั้นเพราะว่ากินยานำกินยาหยังนะ
ง่ายแล้วค่ะ อืมนอนได้เลยบ่ต้องคล้องดอก
จะกินยาหยัง โอ้ยน้องแบงค์น้องพล เล่นคือสิได้ใจ บาดนี้มีหา พากันเล่น แม่น้องแทนลำ หายพี่น้องเอ้ยว่าตามสื่อซะ หาย บ่เคยบอกให้น้องขึ้นมาน้องก็บ่ขึ้นมา หายให้น้องขึ้นมาก็น้องก็ จะขึ้นมาได้หรือขึ้นมาบ่ได้เนาะ
ในเกียร์แล้วบ่ได้ให้บอกนะ เกียร์แล้วว่าจะบอกคิดด้วยแล้วอ่ะนั่นนั่นแบงแบงพ้นเลย
ร้อยง่วงมึงอยู่เทิงผู้ร้อย ร้อยง่วงมึงอยู่เทิงผู้
อย่างมัน
มีนาเฮือให้เลี้ยงก็แค่แน่เจ้าหน่อยเขากระดำเบิดแหละแถวนี้นะ ดำเบิดแล้วก็คือสิบ่มีบ่เลี้ยง มีก็สิมีแต่ภาคทางทางนี้ ภาคทางฝั่งนี้พี่น้องเอ้ย ก็หลายเติบอยู่ดอกเลี้ยงกะ หญ้ามันกระโดกหญ้ามันก็น่าอยู่ หญ้ากระโดก บู๊ยยอม ยอมซุมเจ้าพี่น้องเอ้ย น้องแบงค์ใหญ่เป็นบ่าวแล้วก็ยังเล่นน้ำขี้ตมอยู่ ผู้ลงไปเล่นทั้งลุ่มผู้ไปผู้ผู้ลงไปเล่นน้ำให้นายทั้งลุ่มผู้ลงไปลัดงัวเลยไป มีเด็กๆลัดงัวให้ อืม หือ คักบ่สู แบงแบง ให้มันกินแท่นั่นแหละให้มันกินแท่นั่นแหละหญ้าดกอยู่
แบงพ้น
เห็นว่าพี่น้องตาแม่น้องแทนยังบวมอยู่เลย ให้น้ำน้องเมื่อคืนนี้เพราะว่า ไผสิคิดสิฝันเนาะว่ามันสิเกิดเรื่องราวใน อันนี้เนาะ แม่น้องแทนเบิดคำสิเว้า <laughs> นั่นแหละก็สู้เนาะพี่น้อง บอกคือกันและบอกน้องว่าน้องสู้แต่ว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วเพราะว่าเพิ่นกินอิหยัง ยาอิหยังฝากทะลายโจรฝากอิหยังฝากฝากทะลายโจรหรืออิหยังเนี่ยประมาณนี้แหละแม่น้องแทนก็เว้าบ่เป็นเพิ่นน่ะกินยากิน เพิ่นซื้อมาเพิ่นซื้อมาแบบเขาเฮ็ดให้เป็นสูตรเลยนะ เฮ็ดให้แบบเป็นสูตรเป็นสูตรเป็นชุดให้กินเลย
นั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อ
ก็ว่าตอนนี้ ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว
ลบได้ลบได้
ดีขึ้นแล้ว
ใส่เกิบนะลูกเหยียบน้ำแห้งได้
ตาแม่น้องแทนยังบวมอยู่เห็นบ่
มันหวยกลับเลยจ้ามันมันหวยกลับแล้วมันหวยกลับแล้ว
ตาแม่น้องแทนยังบวมอยู่นั่นแหละก็ นั่นเนาะ เมื่อวานนี่ก็พ่อน้องแทนก็พารถล้มพี่น้องเฮ้ยที่แม่น้องแทนถ่ายคลิปลงให้เบิ่งแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็เพิ่นก็อยู่กับลูกชายเพิ่นอยู่บ้านลูกชายเพิ่นน่ะนอนถ้าบ่นอนก็คือสิบ่ได้ไปทางใดได้หั้นนะ เพิ่นนอนเพิ่นอันนั้นเลย ไปทางใดก็ได้เพราะว่าเพิ่นนอนถึงประมาณสองสามชั่วโมงพู้นแหละ ถ้ามีผู้ป่วย มีผู้อันนะเพิ่น ถ้าผิดพลาดได้ก็แม่น้องแทนก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็คลิปหน้าพ้อกันใหม่อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนอย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนเนาะแล้วก็ให้กำลังใจแม่น้องแทนแล้วก็พ่อน้องแทนน้องแทนเนาะได้ก็ขอขอบคุณหลายๆสบายดีบ๊ายบาย